อืม
กลืนน้ำลาย
อืม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Annett อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงรีวิวช่วยชาติค่ะทุกคนด้วยสถานการณ์ที่แบบไม่ค่อยดีเนาะตอนนี้เรานั่งกินที่ร้านไม่ได้วันนี้เราก็จะช่วยโปรโมทนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนเรื่องอาหารต่างๆ ก็จะเป็นช่วงใหม่ของช่อง Annett นะคะ อันนี้เป็น EP 1 เลยค่ะ ทุกคนก็เองก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอาหารต่างๆ แต่ไม่ได้มาคนเดียวค่ะทุกคนเรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยค่ะวันนี้ยี่หวาค่ะ
เย้
เย้
เชิญตัวเองด้วย ได้รับคำเชิญจากพี่เน็ตนะคะ บอกว่าให้มาร่วม EP นี้หน่อย
แรกวันนี้เป็นชาบูสตรีทค่ะทุกคนเป็นร้านชาบูที่จริงๆเราสองคนก็กินกันอยู่แล้ว
ใช่
เพิ่งไปกินมาด้วย
ก่อนหน้านี้คือเราเคยทานกันมานานมากแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะมีโอกาสได้ทานที่บ้าน่
ใช ที่เราทานกันวันนี้เป็นเซ็ตโปรโมชั่น 899 บาท
อู้
คือเนี่ยเซตนี้ทุกคนคือได้เยอะมากได้ทั้งผักไข่หมูสามชั้นลูกชิ้นอาหารทะเลต่างๆนะคะ
เยอะมาก
คือเยอะมากๆ แต่ว่าไม่ได้รวมเนื้อเนาะเนื้อจะไม่ได้อ่ยู่ในโปรโมชั่นนั้นก็คือสามารถสั่งแยกได้ไม่พอเขาจะมีซูชิด้วย
ใช มี จริงๆแล้วมีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ อันนี้ก็ครั้นี้เขาทำให้เน็ตเลยรู้เลยเพราะว่าเน็ตเขากินแซลมอนแต่ต้องแบบ grill นิดนึงอันนี้เนื้ออันนี้ก็ของดิฉันค่ะทุกคน
กิวด้วย ยี่หว่า
อันนี้ก็จะจำไม่ผิดน่าจะเป็นวากิวไหม
ใช่ไหม
เราก็จะมาชิมเนื้อกัน นี่ค่ะทุกคน
อุ้ยน่ากินมาก
น่ากินมาก แล้วก็
กลืนน้ำลาย
โอ้โห
กลมกล่อม
ไม่พอทุกคนเขาก็จะมี
แซลมอนแซ่บ
แซลมอนแซ่บ
ก็ติดคอเลย
หั่นเป็นลูกเต๋าเลย
แซลมอนคือแบบสีสวยมาก
เทลงไปเลยค่ะเขาคือแยกทุกอย่างมาให้แบบดีงามมากๆนี่
อร่อย
อร่อยมากทุกคน
ตื่นมาก
อร่อยมากทุกคนใครที่แบบชอบแซลมอนนะต้องไม่พลาดเมนูนี้นะแซลมอนยำแซลมอนหรือแซลมอนแซ่บ
ไม่รู้เขาใช้ชื่อเมนูว่าอะไรแต่ว่าอร่อยมาก
สั่งชาบูมาระหว่างรอที่น้ำมันเดือดอ่ะกินอันนี้ไปก่อนอ่ะ
ก็กินแบบนี้เลยซึ่งควันเริ่มมาแล้วนะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ไอแซลมอนเนี่ยผ่านพูดจริง
เนาะผ่านจริงผ่านจริง
ผ่านเลยแบบน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเขาก็มีให้ทุกอย่างทุกคนก็เหมือนไปกินที่ร้านอ่ะเหมือนกันเลย
ให้มาเยอะด้วยให้มาเยอะเกินไปด้วย
ใช่ให้มาเยอะจนแบบ
อันนี้พรสื่อคือแบบเยอะเกิน
แซลมอนนะคะแบบนี้ สั่งแบบ คือเป็นร้านชาบูที่มีซูชิด้วย
ใช
พ่ร้อมเลยอยากกินทั้งสองอย่างก็ร้านนี้เลย
ดีฮะ
อร่อยมาก
คำใหญ่มากก็คือคุ้มอ่ะจริงๆสั่งแล้วก็คือคุ้ม
คุ้ม
คือน้ำลายอีกแล้ว
อร่อย
ทาดาสวยงามมาก
ผักเยอะมากให้มาแบบ
จุก
จุกๆคือไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบเอ้ยซื้อกลับบ้านแล้วจะได้น้อยกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือโหจุกๆเลยค่ะ
ขอใส่ อันนี้นะคะเวลาใส่เข้าไปมันก็จะทำให้น้ำซุปเนี่ยมีแบบความหวานขึ้นแล้วก็เอาไว้กินตอนสุดท้ายเวลาแบบเฮ้ยตกแล้วอย่าใส่ เห็นนะ
เสียดายเสียดาย
ตาวิเศษเห็นนะ เธอทำมันตกแล้วเธอก็หยิบขึ้นมา
ตกแค่โต๊ะเนาะไม่เป็นไรเนาะทุกคน
ไม่เป็นไร ให้ดูสี ห้าม
คือจะบอกว่าแพ็กเกจเขาน่ารักมากทุกคนนี่แพ็กเกจเขาทำดีมากดีมากจริงไม่ได้แบบยัดยัดยัดมาแบบไม่น่ากินอันนี้คือน่ากินมาก
แล้วก็ยังเรียงแบบเรียงตัวสวยสวยงาม
เออจริง
ว้าว
ฟังเสียงสิทุกคนฟังเสียง
โอ้ my ดีงามมาก อันนี้นะคะหวากำลังจะเปิดสันคอวากิวค่ะ เป็นเนื้อออสเตรเลีย นี่นะคะ สันคอวากิว น้ำก็คือเดือดช้าหน่อยเพราะว่าเราใส่น้ำซุปแบบเต็มพิกัดเลย
เต็มพิกัดมาก
สะดวกด้วยนะจริงๆ
ใช่สะดวกด้วยมาส่งถึงบ้านไม่ต้องออกเลยช่วงนี้อันตราย
เดี๋ยวจะชิมเนื้อให้แบบไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยว่าเนื้อเขาดีหรือเปล่า ต่อไปจะชิมหมูสามชั้นกับน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้มถั่วเป็นน้ำจิ้ม homemade นะคะสูตรเฉพาะเข้มข้นไม่เหมือนที่อื่นขวดละ80 บาทเท่านั้นจิ้มชาบู
ให้ดูก่อน อุ้ยกลัวหกจัง นี่นะคะ เป็นน้ำจิ้มถั่วแบบ homemade ใช่ไหม
แบบ homemade
จะใช้ หมูสามชั้นนะ อุ้ย
หมูสามชั้น
พูดเหนือ หลุดพูดเหนือ
อืม
อร่อย
อร่อยมาก
คือถั่วเนี่ยคนจะบอกว่ามันจะรู้สึกมันๆหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะมีความครบรสอยู่ในนั้น เพราะว่า มีเปรี้ยวตัดด้วย มันก็อะไรอ่ะ
ความนัวอยู่ๆก็มีความนัวเกิดขึ้น
มันมีความนัว
ปกติกินแต่แบบเป็นน้ำเนาะเป็นชาบูอันนี้พอเรามาปิ้งเป็นแบบปิ้งอ่ะ
ใช่ ก็ได้ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันคืออร่อยเหมือนกันเลย
แต่น้ำซุปชาบูเขาอร่อยนะ ยังไงเราก็ต้องกินชาบู
ใช่ น้ำซุปชาบูแบบน้ำดำเขาอ่ะคือเลิศมากเป็นน้ำสต๊อกผักกับปลาญี่ปุ่น
เลิศ
นี่ค่ะมีเป็นขวดเลยสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะคะอันนี้ขวด 1 ลิตรราคา220
อ๋อ
บาท อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าหัวเชื้อใช่ปะที่จะแบบเอา
ใช่ ผสม
น้ำเปล่าไปผสม
เอาน้ำเปล่าไปผสมแต่ถ้าสมมติว่าเราสั่งแบบอยากทานเลยก็มีเหมือนกันสามารถทานได้เลยเขาจะผสมมาให้แล้วแล้วก็ไม่ต้องผสมน้ำ อร่อยเหมือนกินที่ร้านเลยไม่ได้เวอร์นะเนี่ย
ใช่ใช่ดูสีครับ
น่ากินมาก
เราจะแบบไม่จิ้มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อร่อย พอเนื้อไปต้มในน้ำซุปอ่ะ มันจะมีความหวานของน้ำซุปที่เขาทำมาเข้าไปอยู่ข้างในเนื้อ
อืม
อร่อยมาก เห็นป่ะว่ามันจะมีส่วนมันตรงเนี้ยแหละอร่อย
อืม โอ้โหอันนี้คือเซตแบบ
อันนี้คือเซตทะเล
ทะเลเยอะมากแมงกะพรุนใช่ไหม
แมงกะพรุน
ปลา
ปลาหอย
หอย
ปลาหมึก
ปลาหมึกได้เยอะมากเลยอ่ะ
เอาเนื้อนะ
โอ้โห คือแบบกินต้มน้ำซุปอะไม่ต้องจิ้มเลยอะอร่อยมากส่วนตัวชอบหมูอันเนี้ยหมูสันคออร่อยมาก
อร่อย ความไปเรื่อยของเรา ไปเรื่อยมาก เอาเป็นว่าเทน้ำมามันแค่พอดีไม่ใช่ปริ่มแบบเรา
เทหมดเลยจ้ะ
คนเทคือใครรู้ปะล่ะ
ตัวเอง
เออ ไม่แล้วเราใส่ของหนักลงไปด้วยไงแบบข้าวโพดอะไรเงี้ย
ใครใส่
โห
มีลูกชิ้นอีกทุกคน
เยอะมาก เยอะไหม
เยอะมาก เป็นเซตที่คุ้มมากๆหมู
หมูห่อสาหร่ายก็เป็นน่าจะเป็นปลานะลูกชิ้นกุ้ง ที่ข้างในมันน่าจะเป็นชีสอะน่าจะเป็นเกี๊ยว
เกี๊ยว
แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นเกี๊ยวอีกสักอย่างเลย ขอโทษค่ะเรียกว่าอะไรเอ่ยจำชื่อไม่ได้มันอยู่ปลายปากนี่แหละอันผักเนี้ยอร่อยมาก
แต่อร่อยนะ เอออร่อย
บล็อกชอยอันนี้คือบล็อกชอย
บะหมี่ผัก อ๋อมึงเห็นนะ ทำมันเป็นรู้มันดูสคริปต์
บล็อกชอยทุกคนบล็อกชอยก็คือเหมือนกวางตุ้งใช่ไหม
โอ้โหรู้ดีขึ้นมาทันทีเลย
มีความรู้ที่นี่มันมีอันนี้นี่อร่อยอ่ะ มีปะ แผ่นเบอร์เริ่มเลยก็บอกเป็นคนชอบกินเต้าหู้ทอดอยู่แล้ว
จิ้มน้ำจิ้มกับของทางร้านกินได้เลยทุกคน มันก็ได้อีก feel นึง
อันนี้นะคะ ไส้หมูสับค่ะ
ฝากช่องสิถ้าติดตามยี่หวาติดตามได้ทางไหนคะ
ใน YouTube นี่แหละค่ะชื่อว่า Y I 3ตัว W H A ถามว่าทำไมถึง I 3ตัว I ตัวแรกมีคนใช้แล้ว <laughs> I ตัวที่2มีคนใช้แล้ว A I ตัวที่3ใช้เองก็เลยเป็นยี่หวานะคะ
ถ้าพิมพ์ผิดยี่หวาโกรธ
โกรธมากเวลาคนจะแบบมาส่งของให้รีวิวอะแบบเดียคุณยี่หวาแต่ I 2ตัวโกรธถ้าเพื่อนเขียน I ไม่ครบงอนไม่ได้
งอนไอต้อง 3ตัวจนกูจำได้จำแม่นเลยอะ
3 ตัว อันนี้กุ้งใส่อย่างนี้เลยกุ้งค่ะทุกคนอันนี้แหละที่ที่หวาชอบกินก็คือบะหมี่ผักเส้นผักอะไรเงี้ยเอาลงไป ไปค่ะทุกคน
มาชิมปลากันค่ะทุกคนนี่ อร่อยนะปลานุ่มๆนุ่มๆดี
เราค่อยๆเล็มอ่ะ กรึบๆมากเลย ข้าวโพดค่ะมันหวานกำลังดีหวานด้วยตัวข้าวโพดอยู่แล้วแล้วก็หวานด้วยตัวน้ำสต๊อก
น้ำซุป
ช่วงนี้ว่างไม่มีงานทำทุกคนมาตกงานแล้วเนี่ยที่มาทำทุกวันนี้ก็เพราะนี่ก็ตกงานก็เลยจะต้องแบบมาช่วยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อ๋อ เออ ช่วยกัน
เรารู้ว่าสถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็ทำอะไรที่พอจะช่วยคนอื่นได้ก็จะทำ
ใช่ถึงมันจะเล็กๆน้อยๆช่องก็ไม่ได้ช่องใหญ่อะไรแต่ว่า
ไม่มีคนดูด้วยซ้ำตอนนี้
แต่ถ้ามันช่วยได้เราก็อยากจะช่วย
ก็ช่วยใช่
ช่วยกันแชร์คลิปนี้ช่วยกันไลค์ช่วยกันดูคลิปนี้นะคะไปมันจะได้ไปต่อ
แล้วเขาจะได้รู้ว่าเราทำอะไรกันแบบนี้เผื่อคน่ที่ลำบากอยู่อยากจะให้เราไปช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เห็นเนาะ
เยอะๆใช นี่เป็น EP แรกมันอาจจะยังไม่ลงตัวมากมันใหม่มากแต่มีมั่วบ้างอะไรก็ปนๆกันไปอย่าถือสามากนะคะทุกคนอาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง
ใช่
เนาะมาร้านที่2ค่ะทุกคนร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารทะเล อ่าวบ้านดอนอาหารทะเลนะคะ มีทั้งสดแล้วก็แห้งนะคะ คือสามารถทำกินเองก็ได้หรือว่าสั่งแบบพร้อมทานก็ได้นะคะ
อืม ใช่
อ่ะอันแรกเลย อันแรกก็คือเกี๊ยวปลาโบราณ
เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา เกี๊ยวปลาคือแบบ
อันนี้เขานึ่งมาให้แล้วนะ
ใช่ใหญ่มาก 1 กล่องนะคะ มี 45 ตัวค่ะทุกคน ราคา 180 บาทเท่านั้น
อะไรอะ
มีน้ำจิ้ม 2 อันด้วย มีทั้งน้ำจิ้มบ๊วยแล้วก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้
ซีฟู้ดเป็นแบบพอดีคำอ่ะ
ด น้ำจิ้มเขาเด็ดอ่ะ ใช่ปะ
อืม
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มดีมาก
น้ำจิ้มดีมากรสชาติมันอยู่ในลิ้นน่ะ
เป็นน้ำจิ้มของทางเขาเลยนะ ของอ่าวบ้านดอนเลยนะคะ
เอาจริงๆเผลอๆไม่รู้ว่าเขาไปทอดมันจะอร่อยปะ น่าจะทอดก็น่าจะดีนะ
เอาไปทำอะไรก็ได้แบบแล้วแต่เราเลย
ยำก็คือเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
แบบสดเลยอะเรามาทำเองมาปรุงเองก็ได้ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะทุกคน
แบบนี้
จะได้เป็นแบบนี้เลย
เราก็เอาไปแช่ในตู้เย็นมันก็สามารถเก็บไว้ได้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ แพ็คหนึ่ง180 บาทเท่านั้น ลูกชิ้นกุ้งแบบนี้ 1 ถุงอ่ะมี 35-40 ลูก จะมาเป็นแบบนี้ มันมีขนาด 500 กรัมต่อ 1 แพ็คนะคะ แพ็คแบบนี้เลย
ก็คือสูญญากาศ
ใช่
อันนี้
คือกล้วยนะคะทำจากปลาอินทรีล้วนๆเลย เขาบอกว่าทานกับอะไรก็อร่อย จะต้ม จะลวก จะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ 1 เส้นราคา 125 บาท เส้นนี้ค่ะทุกคน้คือใหญ่มาก
โอ
เราสามารถเอาไปทำกับข้าวแบบอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย
มัน เนื้อปลาแน่นมากเลยนะ
จริง แน่น
กินแล้วไม่รู้สึกแย่กับตัวเองอะ ถ้าปกติเรา
healthy อยู่นะ หอยจ้อพิเศษปูล้วนๆใหญ่มากทุกคน
หอยจ้อนี่ไม่เคยเห็นหอยจ้อใหญ่ขนาดนี้เลย
ใหญ่มาก
ในชีวิตใหญ่มากทุกคน
เนี่ยถ้าใช้มือก็คือแบบ เท่านี้อ่ะ
เบอร์เริ่ม
โอ้โหใหญ่มากทุกคน หอยจ้อปู
อุ้ยแม่
หอยจ้อปูทุกคน คือเส้นนี้เลย ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วเขาเอาน้ำจิ้มมาให้ด้วยเห็นปะเล็กๆน้ำจิ้มแถมมาด้วยน้ำจิ้มบ๊วย
มีน้ำจิ้มบ๊วย 1 เส้นนะคะ มี 5 ลูกนะคะ 300 กรัม
ปู
เนื้อปูทุกคนปู
มันใหญ่มากจนต้องใช้มือ อันนี้ให้เยอะจริงให้เยอะมากมาก
ดูดิ เนื้อปูเป็นแบบปูปูคือปูอ่ะ เหมือนกินเค้กอยู่อ่ะ มันใหญ่มาก ปูจ๋า
ปูจ๋า
ปูจ๋าไข่เค็ม อันนี้ขนาดกำลังดี อันนี้แบบสู้ถ้าจอปูก็จะใหญ่กว่า อันนี้ก็จะแบบเล็กๆกำลังดี
ไม่กินก็อร่อยแล้วก็คือถ้าสั่งออนไลน์นะคะก็สามารถได้รับแบบนี้ไปได้เลยมันจะมีกระดองแบบอย่างนี้ด้วยแค่ไปอุ่น
แค่ไปทอด แค่ไปอะไรอย่างนี้ ได้เลย บอกว่าตัวนี้อิสลามทานได้นะคะ เพราะว่าเป็นผสมเนื้อไก่
อ๋อ
ล้วนๆเลยไม่มีเนื้อหมูนะคะ
ถ้าทั้งหมดเนี้ยให้อะไรเป็นที่หนึ่งอันนี้
เกี๊ยวปลาโบราณ
ให้อันเดียวกันเหมือนกันเกี๊ยวปลาโบราณ
เกี๊ยวปลาโบราณคือที่สุด
อันนี้อันที่สองก็คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ฮือกล้วยที่ทำจากปลาอินทรีอันนี้อร่อย โปรโมชั่นของร้านนี้นะคะ ทุกคนก็ซื้อ 4 อย่างแถมน้ำจิ้มไปเลย 1 ขวดค่ะ ยังไงก็ไปดูโปรโมชั่นต่างๆ หรือสั่งซื้อได้ตามเพจนี้เลยนะ ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะทุกคน มาถึงร้านที่ 3 แล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือขาหมูค่ะ
ขาหมู
ชื่อร้านว่า
ขาหมูขาเบียด
ขาเบียดค่ะ เห็นแบบนี้นะคะทุกคนได้ขาหมูชิ้นใหญ่มาก ราคาแค่ 350 บาทเท่านั้น ถูกนะ
ให้ดูใกล้ๆเลยหมุนหมุนหมุน ไฮดรอลิกป๊าบ
ได้อะไรบ้าง
มันบดมันบดนะคะ
อันบดหนึ่ง ผักดอง
อันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวแล้วก็มีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
มาลองเลยดีกว่า
กรอบมาก กรุบกรอบ
โหกรอบมากทุกคน
นี่ อร่อย
กรอบตอนที่มาแรกๆอ่ะยังร้อนอยู่เลย
มันร้อนๆใช่
ถ้ากินตอนร้อนๆแล้วจะฟินมากแน่เลยอะต้องมีผักดองนะไม่งั้นมันจะเลี่ยนเนาะ
มันต้องมีอะไรตัดอะน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเป็นอะไรที่ตัดได้ดีมากเลยนะ
จริงไม่คิดว่าเขาจะให้มาเลยกรอบมาก
เพราะว่าถ้า กรอบมากจริงๆ
โห
เฮ้ย
กรอบสุดๆลองกินแบบเพียวๆไม่จิ้มอะไรเลย
แต่ที่ตรงอร่อยที่มันติดมันอะ
หนังเขากรอบแบบโอ้โหสถานมาก
อันนี้อร่อยชอบกินกับผักดอง
ขาหมูสามารถติดต่อได้ที่ขาหมูขาเบียดนะคะราคา350 บาทเท่านั้นใหญ่มากกินได้ทั้งบ้าน <laughs> พูดเลยจะบอกว่ามันก็นุ่มแล้วก็กรอบมากใครชอบขาหมูหนังกรอบร้านนี้เลย
วันนี้ก็เรามารีวิวแบบกรุบกริบให้ดูกันเนาะก็เป็นการเริ่มต้นด้วยแหละแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยแบบถูกจังหวะอะไรกันเท่าไหร่แต่ว่ายังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนทการมาครั้งนี้ของเราก็รู้สึกว่าสนุกด้วยแล้วก็ได้ช่วยคนด้วย <laughs>
ก็ถ้าใครที่แบบสนับสนุนอยากจะช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยทางไหนก็แค่คุณแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยทุกคนแล้วสำหรับใครที่มีร้านอาหารหรือกำลังเดือดร้อนอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อช่องทาง IG หรือช่องทางเพจเน็ตได้หมดเลยส่ง direct มาหาเน็ตเลยเพราะว่าเน็ตเป็นคนตอบเองนะคะก็สามารถติดต่อส่งอาหารรีวิวได้ทุกอย่างเลยที่เป็นของกินนะทุกคนขอที่เป็นร้านอาหารที่เป็นของกินที่ต้องขอคนที่แบบลำบากในช่วงนี้นะคะส่งมาได้เลยเน็ตจะพร้อมจะช่วยโปรโมทให้ฟรีค่ะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆแต่นี่ก็ต้องตัดเองนะคะทุกคน
เออเอาจริงอยากให้เห็นเบื้องหลังมากเพราะว่าการถ่ายเนี่ยเราถ่ายมาประมาณ3
ต้อง
ชั่วโมงแล้วทุกคนคือมันไม่ได้ง่ายเลยตอนแรกที่คิดไว้ว่าเนี่ยจะทำอันนี้นะแล้วแบบเฮ้ยเอามาเลยคลิปนึงก็เอาสัก5
ใช่
ล้าน10 ล้านสิเอาจริงมันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าเหนื่อยมากๆไหนจะต้องเตรียมตรงนี้ด้วยแล้วก็มันยุ่งไปหมดเลยเนาะ
ยาก มีหลายอย่าง มันไม่ได้แบบง่ายอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนั่นแหละทุกคนวันนี้ก็เท่านี้เนาะไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ
ได้ ไปแล้วค่ะ
คลิปไหนยี่หว่าจะมาอีกก็คอยติดตามกันทุก EP แล้วกันนะคะทุกคนจะพยายามพาแบบคนอื่นมาจอยด้วยเพราะว่านั่งกินคนเดียวอาจจะเหงาเนาะจะพยายามหาคนอื่นมาใจจอยกันเนาะโอเคไว้คลิปนี้แค่นี้นะคะไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบายกด
ย
subscribe ด้วย จะจบใหม่ไหม
ไม่
เอาเผื่อไหม
เหนื่อย
เหนื่อยอ่ะ
เนี่ยจะตัดอันเนี้ยเข้าไปเลย <laughs> เหนื่อยแล้วบาย